สบายดีเนาะ หมู่เพื่อนทุกคน และหรือว่าท่านผู้ชมหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะบ่าวลาวสิมาเว้าเรื่องเนาะ เพลงลูกทุ่งไทยเนาะ ที่ดังอยู่ในประเทศเวียดนามเนาะ ว่ามันมีเพลงหยังแหน่เนาะ <coughs> เพลงลูกทุ่งไทยที่ดังในประเทศเวียดนาม หรือว่าเพลงไทยที่คนเวียดนามชอบฟังหลายที่สุดเนาะ ในปัจจุบันนี่เนาะ มันก็มีสี่เพลงด้วยกันเนาะ สี่เพลงเนาะ สี่เพลงที่ตามบ่าวลาวไปตามห้างสรรพสินค้าเขาเนาะ จะเห็นเขาเปิดฟังเนาะ เพลงนี้เนาะ เพลงที่แบบว่า เพลงลูกทุ่งไทยเนาะ ที่ดัง หรือว่าที่คนเวียดนิยมฟังเนาะ และอันนี้ก็หลายๆ คนก็น่าจะฮู้เนาะ อันนี้ก็สิเว้าแต่สำหรับผู้ที่ยังบ่ฮู้เนาะ ผู้ที่ยังบ่ฮู้ก็มาฮับฟังได้เลยเนาะ ในคลิปนี้จะมีคำตอบให้พี่น้องเฮาได้ฮับได้ชมเนาะ <coughs> ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ คือเก่าเนาะ กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนาะ <coughs> โอเคเนาะ มาเริ่มในเพลงที่อันดับที่ 1 เลยเนาะ เพลงที่เขาแบบว่าชอบที่สุดเลยเนาะ หรือว่ามักฟังที่สุดเลยเนาะ เพลงที่ 1 แม่นเพลงของ เพลงกับคำสาลาเนาะ กับเพลงกับคำสาลาของอ้ายไมค์ กิลมพรเนาะ อ้ายไมค์ กิลมพรนี่เนาะ เพลงลูกทุ่งนี่แบบว่าเพลงก็เพลงแบบว่ารุ่นสิอยากเก่าๆ แหน่เนาะ แต่ก็คนเวียดนี่แบบว่าบางคนก็ฮ้องได้เนาะ เพลงเวียดเนาะ บ่าวลาวเห็นหมู่ของบ่าวลาวเองเนาะ เฮียนเนาะ คนเวียดเนาะ เพิ่นมักฮ้องเพลงอันนี้เนาะ ให้ฟังตลอดเนาะ เวลาขึ้นห้องนะ ถือว่าโอเคเนาะ เพลงนี้ก็ถือว่าดังเป็นอันดับ 1 เลยเนาะ อยู่ในเวียดนามเนาะ ส่วนว่าเพลงที่ 2 เนาะ เพลงที่ 2 นี่แม่นเพลงบุญผลาฮักเนาะ ของอ้ายไมค์ กิลมพรคือเก่าเนาะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงอันดับที่ 2 ที่บ่าวลาวเห็นเขาเจ้าคนเวียดเนาะ มักเปิดเนาะ มักเปิดตามแบบว่าฮ้านกินดื่มแม่นหยังนี่เนาะ ฮ้านแบบว่าเป็นแบบว่าตลาดนัดแม่นหยังนี่เนาะ เขาเจ้าจะมักเปิดเพลงนี้เนาะ มักเปิดเพลงบุญผลาฮักเนาะ ถึงเขาเจ้าจะบ่เข้าใจ แต่เขาก็แบบว่า มันม่วนนะ ฟังแล้วแบบว่ามีความสุขดีเนาะ <coughs> แล้วก็มาในเพลงที่ 3 เนาะ เพลงที่ 3 แม่นเพลงของเอื้อยหญิงลีเนาะ เพลงนั้นก็แม่นเพลงขอใจแลกเบอร์โทรเนาะ เพลงนี้ ກະດັງອັນດັບທີ 3 ເລີຍເນາະ ເພງນີ້ເນາະ ເພງຂອງເອື້ອຍຍິງລີນີ້ເນາະ. คนเวียดนี่มักฟังเวลามีงานเนาะ มีงานแบบว่าโฆษณาเนาะ โฆษณาสินค้าของเขาเนาะ เขาจะมักเปิดเพลงนี้เนาะ ในอันนั้นเนาะ เขาจะมักเปิดตลอดเนาะ เพลงอันของเอื้อยหญิงลีนี่เนาะ เพลงนี้ก็พอสมควรเนาะ ที่คนเวียดนิยมฟัง และก็คนเวียดชอบหลายเนาะ เพลงนี้เนาะ ม่วนเนาะ ฟังแล้วม่วนเนาะ เพลงนี้ก็บ่ว่าแต่ในเวียดนามเนาะ ในลาวนี่ก็ดังเนาะ ตอนนั้นเนาะ กำลังมาแฮงเพลงเอื้อยหญิงลีเนาะ มาในเพลงที่ 4 เนาะ เพลงที่ 4 นี่แม่นจะเป็นเพลงของน้องกะเนดเนาะ ฝนเทลงมาเนาะ เป็นเพลงนี่แม่นเพลงฝนเทลงมานี่แม่นว่าเป็นเพลงที่แบบว่าผู้ใหญ่หรือเด็กน้อยก็แบบว่ามักฟังเนาะ เพราะว่ามันม่วนดีเนาะ เพราะว่าเป็นเพลงของน้องกะเนด เป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วมีความสุขนะ แบบว่าให้เฮานี่หายเศร้า หายโศกเศร้าเนาะ เป็นเพลงที่คนเวียดชอบเนาะ ชอบฟังที่สุดเนาะ คนเวียดเขาฟังหลายเนาะ บ่าวลาวเห็นในสี่เพลงนี่แหละที่ว่าเขาเจ้านี่ชอบฟังเนาะ ชอบฟังเพลงไทยเนาะ เพลงลูกทุ่งไทยเนาะ ชอบฟังที่สุดในเวียดนามเนาะ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบว่าโด่งดังในเวียดนามก็ว่าได้เนาะ เพลงอันสี่เพลงนั้นเนาะ แล้วก็หลายๆเพลงเนาะ แต่บ่าวลาวสิเลือกเว้าแต่สี่เพลงนี้เนาะ ที่แบบว่าคนเวียดเขานี่มักฟังเนาะ หรือว่าชอบฟังเนาะ เพลงนี้แหละ เพลงที่แบบว่าเขามักฟังอีหลีเนาะ เพลงสี่เพลงที่เลือกมาเนี่ยเนาะ เป็นอันดับแบบว่าต้นๆเลยเนาะ เพลงสี่เพลงเนาะ เพลงอันดับที่ 1 นี่แม่นเพลงของอ้ายไมค์ ภิรมย์พรนั่นแหละเนาะ เขามักฟังเนาะ เพลงกับคำสลา แล้วก็ที่ 2 ก็แม่นเพลงบุญผลาเนาะ แล้วก็ที่ 3 ก็เพลงของเอื้อยหญิงลีแหละเนาะ เพลงขอใจแลกเบอร์โทรเนาะ ส่วนว่าเพลงที่ 4 ก็แม่นเพลงน้องกะเนดเนาะ แม่นบ่ เพลงน้องกะเนด น้องกะเนดเนาะ เพลงฝนเทลงมาเนาะ เป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วก็มีความสุขดีเนาะ ตอนนั้นก็คนเวียดเขาให้นักศึกษาลาวนี่ฮ้อง ขึ้นฮ้องเนาะ ขึ้นฮ้องให้ฟังในห้องเนาะ ก็บอกจูบ่าวมิงนั่นแหละขึ้นไปฮ้องเนาะ แต่ก็บ่าวมิงก็ฮ้องบ่เป็นดอก มีแต่หมู่เนาะ ฮ้องได้เนาะ ฮ้องเพลงอันนั้นได้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเนาะ ก็คือเก่าหั้นแหละเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนาะ ถ้าบ่กดไลค์ บ่กดแชร์นี่ก็บ่าวลาวก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอเค คลิปนี้บายบาย